ผีแดงเริ่มหลอนนะครับ เนื่องจากฟอร์มการเล่นของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้เจอปัญหาค่อนข้างมากนะครับ ไม่กะไม่ว่าจะเป็นการ rotation นักเตะนะครับ แล้วก็ นักเตะที่แบบว่า มีประสบการณ์เริ่มล้านะครับ การแข่งขันเริ่มเยอะมากขึ้น และก็ การโฟกัสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันก็ต้องมีการจัดการการวางแผนนะครับ ฉะนั้น ฟอร์มการเล่นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ระยะยาวผมยังมั่นใจนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ในปีนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มการเล่นถึงเริ่มหลอนนะครับ ก็ขอโค้ชเตี้ยนะครับช่วยกันวิเคราะห์กันนะครับ
ครับตอนนี้ครับผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับหัวข้อที่เราบอกว่า ผีแดงเริ่มหลอน
ครับ
คือหลอนคือไม่ใช่คนอื่นมาหลอนครับคือหลอนตัวเอง
ครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าฟอร์มผีแดงตั้งแต่แมตช์ที่ชนะลิเวอร์พูลสามประตูต่อสองในฟุตบอล เอฟ เอ ครับ
ครับ
แล้วก็แมนยูก็มาแพ้อ่าสโมสรเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด
ครับ
ทีมจากท้ายตาราง ซึ่งไม่สามารถทำให้แมนยูขึ้นเป็นจ่าฝูงได้
ครับ
ตอนนี้คือนักเตะแล้วก็ฟอร์มอีกที่กลับมาคือเสมอเสมออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อศูนย์
ครับ
ตอนนี้ลิเวอร์พูลอ่าตอนนี้แมนยูเป็นทีมที่
อืม
ถามว่าโปรแกรมของแมนยูเตะแน่นพอสมควรและแน่นเยอะมาก
ครับ
แล้วก็อีกอย่างนึงคือฟอร์มของนักเตะที่เริ่มโรยลา
ครับ
แล้วก็เริ่มจับทางได้อย่างเช่นตอนนี้คือบรูโน่ แฟร์นันเดสอะไรพวกนี้ไม่สามารถที่ จะกลับมามีฟอร์มที่เหมือนแต่ก่อนได้
ครับ
อาจจะเป็นการถูกจับทางของ ถูกจับทางแล้วว่านักเตะของบรูโน่เนี่ยถ้าปิดบรูโน่อีกคนหนึ่งนักเตะคนอื่นอาจจะทำผลงานไม่ได้ไม่ค่อยดี
ครับ
แล้วก็มาคัส รัชฟอร์ดที่ถือว่าการยิงตอนนี้ถือว่าเป็นสไตรเกอร์ที่ปืนฝืดแล้วก็การฟอร์มตัวของแองโทนีมาซิยา
ครับ ครับ
ที่ถือเล่นได้แย่มาก
ครับ
อันถามว่าอย่างพวกคาวานี่อะไรพวกนี้หรือว่าคอป็อกบาหรือนักเตะหลายๆคนตัวเนี้ย เริ่มมีการล้า
ครับ
ด้วยคาวานี่ก็วัยที่สามสิบสาม สามสิบสี่ปีแล้ว
ครับ
ถามว่าตอนนี้แมนยูถูกหลอนหลอนด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
แล้วถามว่าการโฟกัสของโอเลกุน่าซูชาตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะปรับยังไง
ครับ
ตอนนี้นักเตะเริ่มลอยลาปืนเริ่มฝืดอะไรก็ยิงได้ไม่ค่อยดีแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้คือแมนยูแข่งยี่สิบเอ็ดนัดมีสี่สิบเอ็ดแต้มตามหลัง อ่าแมนซิตี้อยู่สองแต้มแต่แมนซิตี้แข่งน้อยกว่าหนึ่งแมตช์
ครับ
แต่เราต้องมาดูในระยะยาวว่าแมนยูจะซื้อใครหรือว่าจะได้ใครเพิ่มหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าวันนี้อ่า จะปิดการซื้อขายเที่ยงคืนของวันนี้
ครับ
อ่าตาม
ลิเวอร์พูลออกมาแล้ว
ออกมาแล้วคือเบนเดวิสแต่ตอนนี้เราเรามาดูว่าแมนยูจะได้ใคร
ครับ
ตอนนี้คือนักเตะหลายๆคนก็เริ่มที่ไม่ใช้งานทางเอสก็เริ่มบอกว่าให้ปล่อยให้เริ่มทยอยปล่อยตัวออกไปละ
ครับ
ตอนนี้เราต้องมาดูว่าแมนยูจะโฟกัสอะไร
ครับ
ตอนนี้คือแมนยูที่สิ่งที่มีฟุตบอล เอฟ เอ ครับฟุตบอล
เอฟเอครับ
ฟุตบอลยูโรป้า
อืม
ยูโรป้าลีก
ยูโรป้า
บอลถ้วยเล็กของทวีปยุโรป
อืม
แล้วก็บอลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
พรีเมียร์ลีก
แต่ถามว่าแมนยูคืออาจจะอยู่ใน top five แน่นอน ไม่ใช่ top อ่ะ
ครับ
top three top three แน่นอนในการลุ้นแชมป์
ครับ
แต่ว่าจะถึงแชมป์หรือไม่แชมป์เราก็ต้องดูกันอีกที เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มของทุกทีมสามารถแย่งซีนกันได้
ครับ
ถ้าแมนซิตี้พลาด แมนยูอาจจะขึ้น ถ้าแมนยูแมนซิตี้พลาดลิเวอร์พูลก็อาจจะขึ้นก็ได้
ครับ
ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะตอบได้ว่า ทีมทุกทีมเนี่ยสามารถต้องรักษามาตรฐานนักเตะให้คนเส้นคงวาให้ไปได้
ครับ
ตอนนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาดูว่านักเตะจะกรุบกรอบแค่ไหน
ครับ ครับ
ผีแดงจะเมื่อก่อนผีแดงเขาเรียกว่าที่เราทำมาหลายคลิปใช่ไหมฮะ ผีแดงเริ่มหลอนคนอื่นแต่เนี้ย
ครับ
ผีแดงเริ่มหลอนตัวเองแล้ว
ครับ
วิตกภาวะว่าตัวเองจะกลับมาในฟอร์มที่อันยอดเยี่ยมได้หรือไม่กับสถานการณ์ที่ต้องเตะแบบถี่ยิบ
ครับ ครับ
ครับผม
กลับมาฟอร์มอันยอดเยี่ยมได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีรายการที่ถี่ยิบมากๆ
ใช่ครับ
ยาก <laughs> ครับ
ยากครับ เพราะว่ายูฟ่า ยูโรป้า แมนยูก็ต้องเจอทีมแกร่งอย่างเรอัลโซซิดัดของลีกสเปนด้วย
ครับ
ครับผม
อืม
แต่ตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่าแมนยูจะเอาตัวรอดจากโปรแกรมอันหนักอึ้งได้หรือไม่ เราก็ต้องติดตามชมครับผม
ครับ
ใน อี พี ต่อไปที่เราก็จะมาอัพคลิปอัปเดตอะไรให้ฟังครับ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ อ่า โดยสรุปนะครับ คือแมนยูตอนนี้ฟอร์มก็เล่นก็แกว่งหน่อย
ใช่ครับ
นะครับ ก็หลักๆของของคอนเทนต์อันนี้นะครับ คือฟอร์มการเล่นของแมนยูเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับ
ใช่ครับ
รวมถึงการแข่งขันที่ค่อนข้างมากด้วยนะครับ ก็ต้องดูกันระยะยาวนะครับว่า โอเล่จะโฟกัสที่ไหนนะครับ แล้วก็การโฟกัสจะเป็นอย่างไร ก็มีต้องสามรายการทั้งหมด
สามรายการครับ สามรายการที่ต้องขับ
สามราย
ขับเบียดแชมป์ได้
เบียดแชมป์ได้
คือเอาง่ายคือ เอฟ เอ ครับ แพ้คุณไม่ได้แล้ว คุณแพ้
ครับ
เป็นถ้วยไม่มีสิทธิ์แพ้
ครับ
ฟุตบอลยูโรป้าวัดกันแมตต์ต่อแมตต์
ครับ
คือแบบเหย้าเยือน พรีเมียร์ลีกก็ต้องวัดกันอีก
ก็เก็บคะแนน
เก็บคะแนนไปเรื่อยๆครับผม
อืม ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีคำถามไหม
คำถามผมบอกว่าทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกเจอกับทีมอะไร
ครับ โอเค
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับ ทุกวันเลย ยกเว้นวันอาทิตย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ